สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลึกในจิต รายการที่จะพาทุกคนไปสำรวจจิตใจมนุษย์ในมุมมองที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องยีนไซโคพาธค่ะ ประเด็นที่ถ้าคนคนหนึ่งมียีนไซโคพาธการเลี้ยงดูที่ดีจะสามารถหยุดความร้ายแรงที่แฝงอยู่ในพันธุกรรมนี้ได้หรือเปล่า
และเพื่อให้ได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เราขอเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเจฟฟรีย์ ดาเมอร์ หรือที่รู้จักกันในชื่อมนุษย์กินคนแห่งมิลวอกีค่ะ ฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาเกี่ยวกับไซโคพาธที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคดีหนึ่ง เจฟฟรีย์ ดาเมอร์ก่อคดีสะเทือนขวัญสหรัฐอเมริการะหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เขาฆ่าเหยื่อไปถึง สิบเจ็ด คนเลยค่ะ พฤติกรรมของเขาไม่เพียงแต่สังหารเหยื่อ แต่ยังมีการหั่นศพ กินเนื้อเหยื่อ และยังมีเพศสัมพันธ์กับศพค่ะ
แต่ในมุมที่น่าสนใจนะคะก็คือชีวิตในวัยเด็กของเขาค่ะ เจฟฟี่เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ขาดความอบอุ่น ถึงพ่อจะเป็นนักเคมีแต่เขาก็หมกมุ่นกับงานมากจนไม่มีเวลาให้ครอบครัว ส่วนแม่ของเขานะคะก็มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตต้องใช้ยาระงับประสาท บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยการทะเลาะวิวาทกันค่ะ ซึ่งเกิดบ่อยจนทำให้เจฟฟี่รู้สึกโดดเดี่ยวมาก
ในวัยเด็กนะคะ เจฟฟรีย์แสดงความสนใจในการชำแหละสัตว์ เขามักเก็บซากสัตว์ที่พบมาตัดแยกชิ้นส่วนค่ะ ซึ่งพฤติกรรมนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นนะคะของความผิดปกติทางจิต เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น เขาก็เริ่มมีปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ รวมถึงมีพฤติกรรมที่เสี่ยงมากขึ้นด้วยเมื่อพ่อแม่ของเขาหย่าร้างกัน
ทีนี้นะคะเรามาเข้าใจคำว่าไซโคพาธกันบ้างดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไซโคพาธไม่ได้หมายถึงฆาตกรทุกคนเสมอไปนะคะ คนที่เป็นไซโคพาธจะมีลักษณะเด่นก็คือขาดความยับยั้งชั่งใจ ขาดความเห็นใจผู้อื่น ขาดความสำนึกผิด ด้านชา มองตัวเองเป็นศูนย์กลาง และที่น่าสนใจนะคะก็คือหลายคนที่เป็นไซโคพาธเนี่ยค่ะก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันค่ะ ตัวอย่างเช่นอาอาจจะเป็นนักการเมือง นักวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่นักธุรกิจค่ะ เพราะว่าบุคลิกเขามีความเยือกเย็นทะเยอทะยานสูง ทำให้พวกเขาสามารถโน้มน้าวคนอื่นได้เก่งมาก
อืม แล้วพอเรามองถึงแรงจูงใจของคนที่เป็นไซโคพาธหรือว่าสาเหตุของฆาตกรนะคะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากปมด้อยในวัยเด็ก ซึ่งก็อาจจะโดนพ่อแม่ทำร้าย ขาดความอบอุ่น ต้องโตมาคนเดียว แต่พอมีคำว่ายีนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ เพราะยีนมันก็คือพันธุกรรม เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด หมายความว่าถึงแม้ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่เพียบพร้อมทุกอย่างเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นฆาตกรได้ค่ะ
ค่ะ ศาสตราจารย์จิมเฟลลอนนะคะ นักประสาทชีววิทยาก็เคยศึกษาเรื่องนี้ค่ะ และเขาก็ค้นพบว่ายีนไซโคพาธมีจริง ซึ่งคุณจิมศึกษากลุ่มตัวอย่างประมาณ เจ็ดสิบ คนค่ะ พบว่าฆาตกรต่อเนื่องจะมีความเสียหายของสมอง แต่ที่สำคัญคือพวกเขาจะมียีนรุนแรงที่เหมือนกันค่ะ ซึ่งมันเป็นยีนที่เชื่อมโยงกับเพศ จิมได้อธิบายว่ายีนความรุนแรงเกี่ยวกับไซโคพาธมักจะถูกส่งผ่านโครโมโซม X ซึ่งมาจากแม่ และผู้ชายที่มียีนนี้จะได้รับผลกระทบที่ชัดเจนมากกว่าผู้หญิง เพราะผู้หญิงมีโครโมโซม X สองตัวทำให้ยีนรุนแรงนี้แบบถูกเจือจางไปได้ค่ะ
แล้วที่น่าสนใจนะคะก็คือคนที่มีลักษณะสมองแบบไซโคพาธเนี่ยเขาจะมีสมองส่วนที่ชื่อว่าอะมิกดาลาเล็กกว่าคนทั่วไปค่ะซึ่งอะมิกดาลานะคะเป็นสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์ความกลัวแล้วก็การเห็นใจผู้อื่นค่ะ
อืม ซึ่งยีนความรุนแรงนี้นะคะ จะถูกกระตุ้นออกมาในช่วงเจริญพันธุ์ค่ะ ดังนั้นถ้าเรามียีนนี้และก็บังเอิญไปเจอภาพความรุนแรงอย่างหนักในช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะพอดี อย่างเช่นการทารุณกรรมหรือการฆาตกรรม ก็จะเป็นสิ่งชั้นดีแหละค่ะที่จะทำให้ยีนไซโคพาธนี้แบบกระถูกกระตุ้นออกมาได้
ถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าถ้าพันธุกรรมของเรามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วการเลี้ยงดูมันจะช่วยอะไรได้ไหมคำตอบก็คือมีส่วนช่วยได้ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นคุณจิมศาสตราจารย์ที่ค้นพบยีนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพอเขาไปสืบดูประวัติของตัวเองเขาก็พบว่าตัวเองมีญาติเป็นสาวฆาตกรจอมโหดที่เอาขวานฟันพ่อและแม่ของตัวเอง ยังไม่พอค่ะเขายังมีทวดของทวดที่เป็นฆาตกรด้วย ด้วยความสงสัยเขาเลยสแกนสมองของทุกคนในครอบครัว และคนที่มีรูปแบบสมองเหมือนไซโคพาธเป๊ะๆก็คือตัวของเขาเองค่ะ
แต่คุณจิมก็ไม่ได้โตขึ้นมาแล้วกลายเป็นฆาตกรนะคะ เขาให้คำตอบว่าการที่ไซโคพาธบางคนไม่ฆ่าใครเลย เพราะมีการเลี้ยงดูในวัยเด็กที่ดีค่ะ เป็นไปได้ว่าสิ่งนี้สามารถช่วยยับยั้งพันธุกรรมร้ายๆของเขาได้ ทั้งการเป็นไซโคพาธของคุณจิมเนี่ยก็ทำให้เขามองเห็นสิ่งต่างๆ โดยไม่เอาความรู้สึกเข้าไปเกี่ยวข้อง นั่นก็เลยทำให้เขาวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำและจริงใจค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะดูเย็นชาก็ตาม
การเลี้ยงดูที่ดีช่วยพัฒนาทักษะและการควบคุมตัวเอง การตอบสนองต่อสิ่งเร้ารอบตัว แม้จะมียีนไซโคพาธแต่สภาพแวดล้อมที่ดีจะสามารถช่วยยับยั้งและเปลี่ยนศักยภาพที่อาจเป็นลบให้กลายเป็นพลังบวกได้ค่ะ
สรุปก็คือถึงแม้ว่ายีนไซโคพาธเนี่ยจะส่งผลต่อพฤติกรรมและสมองของเรา แต่การเลี้ยงดูในวัยเด็กก็มีบทบาทสำคัญอย่างมากค่ะ ครอบครัวที่อบอุ่น มีความรักความเข้าใจและสภาพแวดล้อมที่ดี ก็จะช่วยลดความเสี่ยงจากพันธุกรรมร้าย และทำให้คนที่มียีนไซโคพาธเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะ หรือว่าอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เลย
ดังนั้นนะคะ ใครที่เป็นพ่อแม่หรือกำลังจะเป็นพ่อแม่ อย่าลืมนะคะว่าการเลี้ยงดูคือเกราะป้องกันที่สำคัญ จะช่วยปก การเลี้ยงดูคือเกราะป้องกันสำคัญที่จะช่วยปกป้องลูกของคุณจากทุกปัจจัยลบ ไม่ว่าจะมาจากยีนหรือสภาพแวดล้อมก็ตาม
หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการเลี้ยงดูในมุมมองที่ลึกขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรายการลึกในจิต แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ